สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เอ๋แอมไทยค่ะ วันนี้นะคะเอจะพาเพื่อนๆไปตรวจสภาพรถยนต์ค่ะ หรือว่าไปเปลี่ยนสติกเกอร์นะคะ เนื่องจากว่าสติกเกอร์รถยนต์ของเอนะคะ จะหมดอายุภายในเดือนนี้นะคะ ก็คือเดือน เจ็ด ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หรือปี สองพันยี่สิบสอง นั่นเองค่ะ เพื่อที่จะทำให้รถยนต์ของเราเนี่ยถูกกฎหมายและสามารถวิ่งในท้องถนนได้โดยที่ไม่โดนตำรวจจับและให้ใบสั่งนะคะ และก่อนอื่นนะคะ สิ่งที่เราจะต้องเตรียมไปในการตรวจสภาพรถยนต์นะคะ นั่นก็คือ นี่เลยค่ะ ถ้าเป็นบ้านเราก็ทะเบียนรถเนาะ ที่นี่นะคะ เขาจะเรียกว่า Certificate of Registration นะคะ นั่นก็คือ นั่นแหละ ทะเบียนรถนั่นแหละ บ่งบอกว่ารถเนี้ยเป็นรถของเรานะคะ ถูกต้องตามกฎหมายนะคะ แล้วก็อย่างที่สองนะคะ จะต้องเตรียมเงินสดไปค่ะสาเหตุที่เราจะต้องเตรียมเงินสดไปนะคะ เพราะว่าที่ร้านที่ตรวจสภาพรถยนต์นะคะ จะไม่รับเช็ค ไม่รับ credit card นะคะ รับเฉพาะเงินสดเท่านั้น เพราะฉะนั้นไม่มีเงินสดติดตัวเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะไปกดเงินกันนะคะทุกคน ตอนแรกว่าจะไปกดเงินสดค่ะ เผอิญไปเจอลอตเตอรี่ที่ขูดไว้ถูกด้วย เดี๋ยวไปขึ้นอันนี้ไปเป็นเงินสดกันค่ะ แทนการกดเงินนะคะ สาเหตุที่ไม่มีเงินสด เพราะว่าเป็นคนไม่ชอบถือเงินสดค่ะ มันเป็นอันตรายต่อตัวเองด้วย ดังนั้นนะคะ ส่วนใหญ่จะใช้ใช้บัตรในการจ่ายเงินมากกว่าค่ะ เพราะว่านอกจากที่จะปลอดภัยแล้วยังได้ point ในการชำระเงินด้วยค่ะตอนนี้เราก็มาถึงหน้าร้านที่จะมาขึ้นลอตเตอรี่แล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปขึ้นลอตเตอรี่กัน Yeah.
ដើរមកមិញខ្ញុំទិញអាអីនោះអាហាសិបកងនោះមិនដឹងត្រូវប្រហែលទេមើលទៅដូច ត្រូវទាំងអស់ក៏មិនដឹងប្រហែល
Five
Yeah, cash.
យកមកខ្ញុំមើល ឲ្យ
ដូចគេដាក់ដាក់បូលទៀតមិនដឹងថាមួយរយឬប្រហែលទេខ្ញុំមិនដឹង
ត្រូវច្រើនពេកអត់មានលុយបើកឲ្យទេណា
Uh, thank you.
You want twenty-five, you want money or you
Money.
វាមិនដឹងត្រូវប្រហែលទៀតណាអ្នកកោសហ្នឹងគេតែកោសហ្នឹង
not continue?
No.
Thank you.
Thank you.
នៅផ្ទះនោះបានកាន់មកហ្មង
ตอนนี้เราก็ได้เงินสดครบพอที่จะไปตรวจสภาพรถยนต์แล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะเดินทางไปตรวจสภาพรถยนต์กันเลยค่ะทุกคน มีรถดับเพลิงวิ่งผ่านด้วย เราต้องให้ทางรถดับเพลิงก่อนค่ะ ถนนเส้นนี้นะคะจะมีร้านตรวจสภาพรถยนต์อยู่ด้วยกันหลายร้านนะคะ แต่เดี๋ยวเราจะไปร้านที่เราตรวจเป็นประจำทุกปีกันก่อนนะคะ ถ้าเผื่อร้านนั้นไม่เปิดหรือว่าร้านนั้นมีลูกค้าเยอะ เดี๋ยวเราค่อยเปลี่ยนมาอีกร้านหนึ่งนะคะ นี่เลย ข้างหน้านี่เลย เป็น Auto Service นะคะ สภาพตรวจสภาพรถยนต์ ว่างว่างว่างไปได้ไปได้ โอเค เดี๋ยวเราต้องมาจอดรถรอ นิดนึง อันนี้นะคะจะเป็นที่ที่ให้จอดรอนะคะ เพื่อนๆจะเห็นสัญลักษณ์เห็นไหม เขาจะเขียนว่า sticker line นะคะ นั่นก็คือถ้าจะทำสติกเกอร์ให้มารอที่ป้ายตรงนี้ค่ะ เดี๋ยวเราจะจอดรถรอจนกว่าเขาจะเรียกนะคะ ตอนนี้เสร็จแล้วค่ะ รถคันนั้น เดี๋ยวเราจะเข้าไปแล้วนะคะเสร็จแล้วค่ะหน้าที่ของเราก็คือมานั่งรอนะจ๊ะ เรามานั่งรอในบริเวณนั่งรอของตลาดนะ อืม แล้วคุณพี่เขาก็จะเช็ครถให้เรานะคะอยู่ฝั่งนี้ เสียงดังนิดนึงนะคะเพื่อนๆ ใช้เวลาในการรอตอนที่ เอ่อจอดรอตรงที่ป้ายสติกเกอร์ไลน์ตรงนั้นนะคะ ประมาณหนึ่งนาทีนะ เขาก็ตรวจเสร็จ พอตรวจเสร็จแล้วทีเนี้ยเราก็ขับรถเข้ามา ขับรถเข้ามาแล้วก็วางไอ้ตัวทะเบียนรถนะคะ ที่เราเตรียมไว้วางไว้ที่เบาะ แล้วก็เงินสดนะคะ สามสิบห้าดอลลาร์ด้วยกันค่ะ เป็นค่าบริการตรวจ เพื่อทำสติกเกอร์ใหม่ให้เรานะคะ พี่เขาก็ทำหน้าที่ ของเขาไปนะ เราก็นั่งรอไปเรื่อยๆค่ะ ตอนนี้เสร็จแล้วค่ะทุกคนใช้เวลาในการ ตรวจสภาพประมาณ สิบ นาทีนะคะ รวมรวมเวลาในการรอที่ไลน์ด้วย เพราะว่าตอนที่รอที่ไลน์อ่ะคือประมาณหนึ่งโมง บ่ายโมง บ่ายโมงสามสิบสามนาทีค่ะ แล้วตอนนี้ก็ บ่ายโมง สี่สิบสามนาทีเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เสร็จแล้วจ้าไปทำธุระต่อได้เลยนะจ๊ะ สังเกตเห็นสติกเกอร์หน้ารถนะคะ ก็คืออันเก่าก็จะเป็นเลขเจ็ดเหมือนกัน แต่จะเป็นปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ แต่อันนี้จะเปลี่ยนเป็นปี สองพันยี่สิบสาม เรียบร้อยแล้วค่ะ ตอนนี้นะคะ ภารกิจเปลี่ยนสติกเกอร์รถของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่เข้ามาติดตามชม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เอด้วยนะคะ แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคน บ๊ายบายค่ะ